ทักทายสวัสดีจ้าพี่น้อง
เดี๋ยวจะพาไปเลาะซื้อต้นไม้เด้อจ้าไปที่ปรางกู่เลยก็จะเป็นร้านพวงเพชรพันไม้ค่ะพี่น้องค่ะต้นไม้หลากหลายมากคือแบบว่ามีแต่ต้นไม้ที่ค่อยอยากได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่ แต่ว่า
ดูพื้นที่ในสวนก่อนนะคะสวนเล็กๆไม่สามารถปลูกเยอะขนาดนั้นค่ะคือดีมากการให้ดีขนาดสภาพตึงเดิมปันจิตรซาเลงเตา
แม่ บริ เมื่อว่า
เป็นแปรเต็มรถเลยค่ะพี่น้องค่ะมาถึงก็แวะเข้าสวนเลยจะปลูกต้นอะไรที่กินได้นะคะแรกต้นมะกรูดขาดบ่ได้จ้าเวลาเฮ็ดกินก็ต้องมีใบมะกรูดกรัวนมพกแสนี่อะไรก็ต้องครบใบมะกรูดตะไคร้เครื่องแกงเนี่ยขาดบ่ได้ค่ะก็ปลูกไปแล้วเนาะคือแบบว่าจะปลูกให้มันครบชุดไปเลยนะคะเวลาเฮ็ดอีหยังนี่สิบ่ต้องยากบ่ต้องแล่นหาค่ะพี่หรือถ้าขาดอะไรนี่แค่ขี่รถมาเก็บอยู่ในสวนเลยจ้าบ่ต้องซื้อลูกชายก็มากอดแล้วหนึ่งกรุบค่ะเห็นแม่ทำงานก็มาช่วยแม่เหมือนเดิมนี่จะแม่งชอบช่วยแม่นี่ก็จะซื้อดินปลูกมาด้วยนะคะแล้วก็ซื้อขี้แกะมานำ
มา ก็จะ อันดับ วิลเลียมมาถึก ใบอย่าง ว่า จ้า พี่น้อง ลูก คน โอ้คุยมะพร้าวจ้า
นี่อีกต้นหนึ่งนะขาดบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะเป็นต้นมะนาวค่ะแท้จริงก็มีต้นมะนาวอยู่ต้นหนึ่งแล้วได้มะนาวแป้นบ้านนะคะพี่น้องนี่เป็นมะนาวแป้นบ้านเด้อมะนาวที่แบบเปลือกบางค่ะแต่น้ำเยอะชอบมีความหอมของมันเด้อพี่น้องเด้อมะนาวบานนี่มะนาวแป้นบ้านแล้วก็เอาคุยมะพร้าวใส่ลงไปเลยจ้าส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นบักซีดาเด้อพี่น้องเด้อลูกไส้มักกินค่ะว่าตอนแรกว่าจะเอาแบบพวกผลไม้มาปลูกเด้ออันนี้ก็จะเป็นมะ
อยาก ลูก ม่วง
จะซื้อต้นมะม่วงมาประมาณสองต้นเด้อจ้ามะม่วงสามฤดูแล้วก็มะม่วงมันอะไรไม่รู้จำระหว่างปลูกเสร็จแล้วค่ะก็จะมาทำความสะอาดตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นไม้ยูคาหลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะก็จะทำแปลงผักตรงนี้เลยจ้าก็จะเอาพวกเศษใบไม้นี่จะไปจุดทิมอยู่ข้างหลังพุนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าข้างๆนี้คือเราปลูกผักเยอะมากแล้วออกตรงนี้คือว่ามันแป้นมากค่ะพี่น้องมันใหญ่อยู่หลังจะเอาเศษไม้เห็นไหมคะข้างหลังน้องดินนู่นเอาออกให้มันหมดเลยค่ะให้มันแป้นเอือดเติดไปเลยส่วนน้องสตาร์ทนะคะโอ้ยว่าอย่ายกอย่ายกแห้งยกดีค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งความสำเร็จของเพื่อนพ่อกำลังจะจุดขยะนะคะนี้เราก็เอาแค่นี้ก่อนเด้อจ้าพรุ่งนี้จะมาดูว่าเราจะทำอะไรอีกนะคะนี่เราก็จะจุดขยะตรงที่เรากวาดเข้าไปเมื่อกี้นี่สวนผักของเรายังบ่ใหญ่โตดอกค่ะพี่น้องคะเห็นไหมคะตรงนี้คือเป็นอุดเตรอชมนะคะว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันต่อนี้สวัสดีค่ะ
ก็จะมีต้น บ่ได้ ค่ะ ดี สี คุณ คะ เดี๋ยว เดี๋ยว วัน